วัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะ พาบรรยากาศเชียงใหม่มาฝาก ตรงนี้คือคิวรถจ๊างเผือกนะคะ มีทั้งแม่ริม แม่แตง แล้วก็พร้าว ต้องมาขึ้นรถที่นี่นะ ของอันนี้จะมีรถแดงกับรถตู้นะคะ วินาศสันตโลมากเช้านี้นะเจ้า ขับรถไปถึงแม่แตงแล้วอะ รถเสียค่ะ ก็เลยแบบฮีตเตอร์มันขึ้น ก็เลยขับย้อนปิ๊กคืนมาประมาณ 7 กิโล เอารถเข้าศูนย์ฮอนด้าค่ะ แล้วก็นั่งสองแถวแม่ริมมาลงคิวรถจ๊างเผือกอะ นั่งย้อน นั่งย้อนละ ก็เดี๋ยวก็จะนั่งรถป๊าวปิ๊กบ้านนะ โอ้ย ชีวิตข้าเจ้านะคะ อันนั่งอะไรนะ รถทัวร์มาเมื่อคืนประมาณทุ่มครึ่งเนาะ มาถึงอาเขตมันตี 5 แล้วก็นั่งตุ๊กๆ ไปรับรถที่สนามบินเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็กะว่าตอนแรกก็กะว่าจะไปถ่ายทำที่ไอ้ไม้เฮือน 60 นะคะ เสร็จแล้วก็จะแวะไปวัดบ้านเด่นนะคะ สรุปแล้วเราจะนั่งสองแถวนะคะ ย้อนมาที่ขนส่งนะคะ ขนส่งเชียงใหม่ ไม่ใช่ดิ ตรงนี้ขนส่งช้างเผือกอะค่ะ เป็นรถเล็กเนาะ แต่ถ้าขนส่งเชียงใหม่คืออาเขตนะคะ ที่นี่ก็จะมีรถแม่แตงแม่ริมนะคะ แล้วก็ไปแม่ป๋างนะคะ คือไปไชยปราการ ฝางอะไรเงี้ย แล้วก็พร้าวอยู่ที่นี่นะคะ ของอันนี้เป็นรถตู้เนาะ ประมาณ 8 โมงครึ่งนะคะ โอ้ ชีวิต ฝนตกด้วยนะเมื่อเช้า ชีวิตแบบวินาศสันตโลมาก ก็อยากร้องไห้มากเลยอะ แต่ก็บ่เป๋นหยังเนาะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝาก รถสองแถวมาฝากนะ บ้านเฮาก็จะมีทั้งรถตู้ รถสองแถวนะ รถแดง รถเหลืองเนี่ย <laughs> อันนี้อะหยังเอ่ย ถ้าสีเหลืองๆ ข้างหน้าของอันนี้รถแม่ริมนะคะ อันนั้นรถไปไหนอะ <laughs> มะขามหลวง มะขามหลวงนี่อยู่ตี้ไหนวะ อ๋อ มีฮอด มีดอยเต่าเลยนะสู อันนี้รถตู้เจียงใหม่ละปูนนะคะ ถ้าเจียงใหม่ป๊าวมันเขียนเจียงใหม่ป๊าวเนาะ แต่ก่อนบ้านอันอะ เวลาพร้าวต้องนั่งรถแบบนั้นอะ ตรงปลายนิ้วมือของอันนะคะ รถอย่างเปิ้นฮ้องรถเมล์ค่ะ อันนั้นไปเจียงดาว ไปไชยปราการ ไปฝาง ไปแม่อาย ไปท่าตอนนะคะ แต่บ้านอันวิ่งคนละเส้นนะ อันวิ่งเส้นใหม่เนาะ อันนั้นคือเส้นเก่า แต่เส้นเก่าบ่าเดี่ยวนี้ดีนะคะ รถทัวร์ถึงที่เลยค่ะ ก็จะไปแบบนั้นนะคะ ราคามันจะถูกนะคะ อันนี้อย่างเจียงใหม่ฮอดดอยเต่า จอมทองอมก๋อย เนี่ยค่ะ ถ้าไม่นั่ง บขส. ก็นั่งรถเมล์แบบเนี้ย อันนั้นคือไอ้ขาวๆ ขาวๆ อันนั้นรถอะหยัง รถแม่แตงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่ารถสันกำแพง ไม่รู้นะ มั่วนะ อันไม่ขึ้นรถสองแถวนานเลยค่ะ รถตู้มาหรือยัง ยัง ไอ้ขาวๆ นะ อันเหมือนเคยนั่งนะ เหมือนรถไปทางสันกำแพงอะค่ะ อันนี้เป๋นคิวรถสองแถวนะ เปิ้นฮ้องคิวรถจ๊างเผือกนะ เอาบรรยากาศเจียงใหม่มาฝาก เจียงใหม่เนี่ยก็จะนักเป๋นรถสองแถวเนาะ แต่ถ้ารถสองแถวทั่วไปก็จะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าไม่เขียนข้างหน้าว่าอะไรอะ ก็โบกได้เลยนะคะ ไปได้ทุกที่นะคะ รถสันทราย รถสันทรายสีเขียวนะคะ แม่ริมสีเหลือง สันทรายสีเขียว รถป๊าวสีแดง อันนี้รถสันทรายสีเขียวๆ นะคะ เฮาจะโบกข้างทางไปเรื่อยบ่ได้นะคะ รถสันทรายก็คือเขตสันทราย เปิ้นก็จะมีรถของเปิ้นเนาะ ส่วนแม่ริมรถสีเหลืองๆ นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆ นะ ส่วนรถป๊าวก็ต้องไปขึ้นตี้ป๊าวนะ ยกเว้นว่าเฮานั่งมาแล้วเฮาจะลงก๋างทางนะ แต่เฮาจะมาโบกรถก๋างทางจะอี้ข้ามเขตกั๋นบ่ได้นะคะ ถ้าอยู่แม่ริมจะมาโบกรถป๊าว รถป๊าวก็บ่จอดนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ รถเมล์ลงตรงไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้บ่ใจ้เด้อค่ะ อันขึ้นรถ 8 โมงเกิ่งอะ แต่ฝนหยุดแล้วค่ะ เมื่อเช้าฝนตกหนักมากนะคะ โอ้ ชีวิตวินาศสันตโลเหมือนที่อันบอกนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านนะคะ อันก็จะนั่งรถนี้ไปบ้านประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ 8 โมงเกิ่ง 9 โมงประมาณ ถึงบ้านประมาณ 10 โมงเกิ่ง 11 โมงเกิ่งประมาณนั้นนะคะ รถของเฮาแช่อู่ซะแล้วนะ บุญหลง บุญหลงทำผิดนะ อันนี้เป๋นรถเจียงใหม่จอมทองฮอดดอยเต่านะคะ รถเมล์ รถเมล์ต้องขึ้นที่นี่นะคะ รถสีเหลืองๆ นี่ก็เป๋นรถแม่ริมนะคะ รถแม่ริมนี่ก็เข้าไอ้กาดหลวงตวยนะคะ แต่ก็จะมาแวะไอ้อันนี้ก่อน สะพาน เปิ้นฮ้องว่าสะพานจ๊างเผือกก่อน แล้วค่อยเข้ากาดหลวงนะคะ ถ้าใผต่อคิวนี่ก็มาลงตรงนี้เลยนะคะ อ๋อ สีเหลืองๆ ส้มๆ นี่เป๋นจอมตองก็มีนะคะ ต้องดูป้ายกั๋นเอาเองเน่อ มันเขียนอยู่ หันปะ เขียนตรงป้ายจอมทองก็จอมทอง แม่ริมก็แม่ริมนะคะ ส่วนแม่แตงเป๋นสีเขียว อ๋อ นั่นนะ แล้วก็ นี่รถ รถ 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 นี่รถตู้พร้าวมาแล้ว โอเคค่ะ เจอกันที่บ้านเด้อ